การเล่นแบบใหม่ออเซ เซเหยียบส้นรองเท้าตัวเอง ไม่ได้ตั้งใจ walk นะเมื่อกี้
คุณจับสองมือคุณเอาเลยสะดุดขาวิ่งเป็นรักบี้เลยนะครับเมื่อกี้
อาจจะ สะดุด ถือลูกเอง อ่ะขอเวลานอกกันหน่อย
คุณคุยกับทีมคุณ
Shadow Eagle ก็ ก็พยายามจะ เล่นไปในจังหวะของเขาแล้วนะฮะ ดูแล้ว นำค่อนข้างเยอะแล้ว quarter ที่สามนี่ตอนนี้เหลืออีกประมาณสี่นาทีนิดๆเนี่ยฮะเนี่ยดูคุณนิวฮะโวยวายครับดูจากภาพ slow ฮะ
คือคนไม่เปลี่ยนคนออกหรือคุณไม่ยอมออกครับ
เขาตัดไปแล้ว
ดูภาพเลยดูภาพ
มีจะมาดูอีก
เล่นเอาภาพ
อ่ะตอนนี้ Shadow Eagle เหมือนจะส่งเอาพวกลูกหลอกลงมานะ มันเน้นเกมรับครับตอนนี้
เน้นเกมรับเพื่อให้ความ
เอเจอยู่ ริมเส้นทางซ้ายขึ้นแหมโดนฟาวล์อีกแล้ว
โอ้โห ไม่ เอ เจ หรือ เอ เจ นี่เวลาเขาทะลุทะลวงเข้าไปเนี่ยได้ฟาวล์แทบจะทุกครั้งเลยนะ
ใช่ครับเรียกฟาวล์เก่งมากฮะ
ครับ
อ่าเป็นจุดโทษของฝั่งชาโดว์เอ้ยของฝั่งไลนิ่งชีต้านะฮะ
ครับแล้วใครชูดนะเนี่ยเจเจครับเจเจ
เจเจฮะเจเจฮะ
พี่นิวพี่นิว พี่นิวรอฝั่งหนูเลยเผื่อเขาไม่ลงเออไปยืน
ไม่ได้ครับ
ยืนเด่นๆคนนั้นตรงนั้นคนเดียวเลย
คุณตัวหน้าเป้าคุณนิวเออหน้าเป้าหน้าเป้า
เออเออไปยืนห้อยไว้เลยห้อยไว้เลยห้อยไว้เลย
เออ warm เลย warm รอรอชุดเลย
อ่ะเจเจ ได้มาแล้วครับแต้ม
รอรอรอดูบอล
สอง
โอ้โหเนี่ยไม่ทันแล้ว
เขาไม่ต้องดูคนพากดูบอลค่ะ
ไทเตอร์ครับไทเตอร์เล่นกับทางเดียว หมุนชุด
โอ้โห นี่
โอ้ลูกนี้
นี่
ลูกนี้ต้องบอกว่าโคตรหล่อ
เร็วครับ
น้องเลียวน้องเลียว มาร์ค
บอลครับ
บอลมาครับบอลทำไมไม่
ส่งริมเส้นมา
ให้มา เอเจ
อุ้ย
ฟาวล์แล้วลูกฟาวล์ได้อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
โค้ชของทาง Shadow Eagle อาจจะต้องหาแผนอะไรมารับ มาเตรียมรับแผนนี้ของทาง เอ เจ กับ เจ เจ ได้นะฮะเพราะเสียฟาวล์นี่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นี่ฮะลูกนี้ไปปัดมือนะฮะ
คุณมาร์คมีการมาแขวะตรงฝั่งตัวผู้เล่นฝั่งชาโดว์เกอร์ด้วยนะฮะ การมาแซว
เสียดาย วันนี้ลูกโทษมันไม่ค่อยมาเท่าไหร่ครับ
อีกหนึ่งลูกนะครับ
กูไม่งั้นเป็นสิบแต้มเหมือนกันนะลิต้า
ใช่ ใช่ครับมันเป็นวันๆเหมือนกันครับลูกโทษเนี่ย นี่ฮะมันติดนิดเดียวครับ rebound ได้
มาแล้วนิว
นีโอครับนีโอ
โอ้มองเพื่อนส่งสุดแรง
เฮ้ย
โอ้คนแม่น
นิวนี่ดิพูน
เดี๋ยวดิ
<laughs> โอ้เพื่อนปั้นแล้วตอนนี้เพื่อนปั้นแล้วเพื่อนปั้น
เอา โอ้โห
โอ้โห ไม่ได้ใกล้เคียงเลยมาดูไหม
ไม่ แม่ไม่ได้เฉียดเลยสักนิดนะ แล้วโดนคุณมาร์คเอาไป
มาไม่ได้เลย ออกมาไทเติ้ล
เทโช เอาไตเติ้ลนะ ขึ้นได้ปั้น rebound ไปได้ไหมเทโช สามแต้ม
ให้พี่
เร็วโอ้หลอกหน้าด้วยลูกนี้โอ้โห
blocking ฮะ
ให้พี่นิวแก้ตัวอีกทีหนึ่งลูกเมื่อกี้แล้วลูกชุดเต็มเต็ม
โอ้ถ้าลูกเมื่อกี้ถ้าถ้าลงมานี่งามมากเพราะมีการส่งแบบหลอกหน้านะหน้าหันไปทางหนึ่งบอลส่งไปทางหนึ่ง
อ๋อ
ได้เมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ถ้า เขาบอกว่าถ้าเขาชูดได้เขาจะออกเลย
ใช่ฮะ
โอเค
อ่าตอนนี้แต้มก็หยุดมานานแล้วนะทั้งสองทีมเลยครับสามแต้มจังหวะนี้ก็ยังไม่ได้ครับไลนิ่งชัย ไลนิ่ง ชีต้า เริ่มมาใช้ปืนยาวก็ยังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะตอนนี้ แผนหลักเลยเนี่ยคือให้ เจ เจ หรือ เอ เจ เนี่ยทะลวงเข้าไปครับนี่จุดโทษนะ
ดูนิวไว้ฮะนิวทิติพงศ์ครับ
แต่ก็
สามแต้มโอ้โห
มาอีกแล้วครับดูครับแผนเดิมครับทะลุยเข้าไป
จิมมี่ครับหมอจิมหมอจิมมองมอง
ฟังมาจิมมี่
มีใต้แป้น
อ่านสวยมากลูกนี้ เอา
นิว
เอา
โหนิว
เอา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  โก้โก้โก้
บอลบอลรับบอลด้วยรับบอล
มาครับไล่มาเป็นยี่สิบสี่ต่อสามสิบเก้านะฮะ โอ้โหนักกีฬาทั้งสองทีมดูเริ่มจะ ล้าๆแล้วนะตอนนี้นะ Shadow Eagle เอาโดนไปแล้วครับมา
เอ้าโดน intercept ไปครับ
โอ้โห
มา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 
ว้า
เหนียวไปเพื่อนสามแต้มไหนเพื่อนสามแต้ม
Shadow อาจจะต้องผ่อนผ่อนเกมลงหน่อยครับ
นี่ นี่
ช่วงปลายช่วงปลาย
นี่
quarter แล้ว
นี่
นี่เอาบอลกลับไป
ครับ
นี่
เล่นบ้านนะฮะ
นี่
นีโอนีโอ
ไตเติ้ล step มาสามลูกนี้ดูมีมี
มาแล้วตัวตัวจี๊ดนะตัวจี๊ดตัวจี๊ดเจเจ
เอาครับ
เรียกฟาวได้ตามเคย เรียกฟาวได้ตามเคย
งงฮะอะไรฮะธรรมดาครับ
คุณนิวล้มครับ
คุณนิวทำฟาวอีกแล้วฮะ
แต่แต่เขาล้มนะพี่ยิง
คุณทำฟาวอีกแล้วครับ
นิว นิวอีกแล้วเหรอ
ถ้าเป็นของจริงนี่โดนไล่ออกไปสนามแล้วนะฮะ
เฮ้ยคุณคุณต้องเคลียร์กับเพื่อนคุณนะ
แม่ แม่ตัวเปลี่ยนเกมจริงแต้มหลั่นมากฮะ
อ่ะมาดูเจเจครับวันนี้ลูกโทษไม่ค่อยมาเท่าไหร่ครับ ลูกแรก
ลูกนี้เขาเลยบอกว่า
สับไม่ได้เลยเนี่ยฮะ
นิวครับ
นีโอเลี้ยงเลี้ยง
แต่โดน pressing สูงนะ pressing สูงมาก
โอ้โหนีโอนีโอ
โอ้ โอ้โห
โอนีโอ สุดยอดสุดยอดมากๆนีโอลูกนี้สุดยอดจริงๆครับ
มาเอาเขาไม่อยู่จริงครับคนคนนี้
ฟาวเราไม่ฟาวด้วย
เอ้า
มาแล้วครับ
ไม่ฟาวด้วย
นี่ pressing สูง
นี่นี่
ดูนีโอนีโอ
นี่นี่
นี่
โอ้โห
นี่
โชว์ครับ
แหม เอาใหญ่เลยนะ
โชว์ โอ้โห
เอาใหญ่เลยนะ แหม
โอ้โห เอา เพื่อนบอกเอาบอลไปเล่นบ้านเลยไหมอย่างนี้นะฮะ
โอ้โหเมื่อกี้พอลงลูกเดียวไฟมา ไฟมา
ไปมา
ไฟมันลุกมาร์คมาร์ค
นี่ครับคุณมาร์ค
มาร์ค มาร์คลุยมา โอ้โห
เฮ้ย
เจ็บ
นักบาสท่าเยอะฮะวันนี้
เจ็บ เจ็บเจ็บหรือเปล่าเจ็บหรือเปล่า
เฮ้ยเจ็บเหรอฮะ
เจ็บหรือเหนื่อยผมว่าน่าจะเหนื่อยมากกว่าเพราะว่าใช้กำลังไปเยอะมากครับ quarter นี้
คุณมาร์คนี่เขาก็เป็นตัว pressing ของเกมเหมือนกันนะฮะ
ครับ
เรามาดูภาพช้ากันนะครับปึ๊กปัก
นี่ไง
แรงนะแรง
ความ ความทุ่มเทนะฮะ แม่สีรองเท้าแกนี่แสบตาดีเหลือเกินนะฮะ
เป็นการเทคนิคในการลวงตาของคู่ต่อสู้ครับ
พี่อาจพี่อาจจะทำให้เสียสมาธินะ
โทษทีครับโทษทีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณไตเติ้ลนะครับคุณดูเลยฮะ
อีกหนึ่งลูกนะฮะ
อ่ะมาครับ
แล้ว
ง่ายๆครับ
อ้าว ไล่มาเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับต่อสี่สิบเอ็ดครับ โอ้ตอนนี้
เพื่อนพี่นิวว่างพี่นิวว่าง พี่นิวว่างอยู่พี่นิวว่าง พี่นิวว่าง
ไอ้นี่ก็ปั้นจังเลยหมุนมาอีกแล้วหมุนมา
โอ้โห
ยังได้บอลอยู่ชูดง่ายๆไป ไอ้ตั้น รีบรอได้นะฮะลุยไปไหม
อีกทีเตะโยขึ้นแล้ว
ยังไม่ได้ ยัง
ยังมีโอกาส
และพี่นิวก็ยังว่างอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
ยี่สิบวิสุดท้าย ยี่สิบวิสุดท้ายครับ ริว
พี่นิวยังว่างนะครับเผื่อใครไม่เห็น
ไม่ โอ้โห เล่นเหมือนกลัวชักคล็อกหมดเลย
เจ็ดวิสุดท้ายครับ
อ่าน่าจะเป็น play ท้ายๆใน quarter ที่สามครับ
ห้าวิสุดท้ายแล้วครับคุณมาครับ
ห้าวิสุดท้ายสี่
มาต้องชูแล้วครับ
เฮ้ยอย่าลงนะ
หมดเวลาครับ
แล้วก็หมด quarter ที่สามไปครับยังเป็นทาง Shadow Eagle เนี่ยขึ้นนำอยู่พอสมควรนะครับ
เดี๋ยวคุณนิวครับขอเชิญตรงนี้นะฮะคุณนิวขอเชิญตรงนี้นะฮะ มาพูดคุยกันนิดนึงครับ
สัมภาษณ์หน่อย
อ่า
สัมภาษณ์คุณนิวหน่อยฮะ
สัมภาษณ์ไปเลยสัมภาษณ์ไปเลย
เอ่อ ผมอยากถามความรู้สึกของในฐานะที่เราลงไปแล้วเป็นตัวเปลี่ยนเกมคุณรู้สึกไงบ้างฮะ
คือผมต้องเรียนตามตรง